Mr. Rogers Neighbor นะคะซึ่งเขาพูดไว้ว่า only when you think you are at the end of something, you are at the beginning of something else. แปลว่าบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่า
สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับผม
มันจบลงแล้วนะแต่มันกลายเป็นว่าวันที่เราจบเรากลับไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกแล้วนะคะเหมือนเมื่อกี้เนี่ยครูคิดว่าโอ้นี่มีอู่นี่มีเท่านี้นะคะแต่พอมาเข้าจริงๆครูมาเจอเรือลำใหญ่ๆมีเครนใหญ่ๆอยู่ข้างหลังครูอีกอันนี้จริงๆแล้วมันเหมาะสำหรับชีวิตทุกๆคนเลยนะคะบางครั้งเราคิดว่า
วันนี้ออกจากบ้าน 7:30ครับ ออกจากบ้าน 7:30 วันนี้ เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้วิ่งหรอกครับนั่งรองานอยู่ รองานเกือบชั่วโมงหนึ่งไม่มีงานมันเด้งมาแต่ไกล
เราเสร็จแล้วอย่างเช่น เราเกษียณแล้วล่ะแต่ความจริงหลังจากเกษียณวันต่อไปเราก็ก้าวไปยังชีวิตใหม่หรือแม้แต่การเปลี่ยนงานหรืออะไรก็ตามนะคะ
ๆเราก็เลยไม่วิ่งกันเพราะดูแล้วมันไม่คุ้มอะครับ ทุกวันนี้เราต้องดูรายละเอียดให้ดีๆคุ้มไม่คุ้ม
ขอให้ตระหนักถึงชีวิตซึ่ง เราอย่าคิดว่ามันเป็น
ไม่เหมือนใหม่ๆนะครับ
the end เพราะมันอาจจะเป็น
วิ่งแล้ว Lalamove
the beginning of something else ค่ะ
ใหม่ๆนี่กดรับ ตลอด ใหม่ๆเรากดรับตลอดทีนี้
ติดตาม News ฟังเรื่องดีๆต่อชีวิตได้ที่นี่
คุ้มไม่คุ้มอ่ะ
Navy Time
ต้องคิดดีๆ ค่าน้ำมันไปกลับเงี้ย มันไม่เหมือนตอนกลางวันนะ ตอนกลางวันเราไปวิ่งไปส่งปุ๊บเนี่ยแถวโน้นอาจจะมีงานกลับเงี้ยมีงานรับมา แต่ตอนกลางคืนนี่ยาก ตอนกลางคืนต้องวิ่งระยะใกล้ๆ100 200 200เต็มที่ขั้นต่ำ200พอวิ่งได้นะ แต่500หนึ่งแล้วก็ไม่ไหว101หักค่าคอมมิชชั่นไปแล้วก็ไม่เหลือเท่าไหร่ อันนี้แดด เปรี้ยงแต่เช้าเลยครับผม อากาศก็เย็นๆแต่แดดแรงมาก ลองดูก่อนครับ Lalamove จะไหวไม่ไหว จะไปต่อ หรือว่าจะพอแค่นี้ สำหรับงาน Lalamove ดูแล้วเหมือนไม่คุ้มนะครับรถมันวิ่งเยอะเกิน แค่นี้ค่าขนส่งก็ถูก พอเราไปรับงานอย่างวันหยุดวันที่เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันจะ พอรับงานได้ใช่ป่ะ แต่ทุกวันนี้คนวิ่งเยอะพวก คนเขาก็มาสมัคร มันสมัครง่ายนะ แล้วก็วิ่งกัน ก็ให้พวกรุ่นใหม่ๆเขามาวิ่งลองดูแล้วกัน ผมคิดว่าเนี่ยว่าประมาณสงกรานต์เนี่ยลูกสาวจบก็จะเอารถ ให้ลูกชายขึ้นมาเอารถแล้วเราก็จะใช้คันเก่า คิดว่าจะ ปีนี้นะปีหน้าเนี่ย จะ คิดวางแผนเอาไว้นะครับ ว่าจะกลับ ไป บ้านนอกละ คิดเอาไว้นะแต่ดูก่อน ว่าจะกลับไปบ้านนอกเพราะดูแล้วเศรษฐกิจ เราก็เศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้มันคงจะไม่ไหวทำงานทั้งเทียบแล้วก็ พ่อแม่ก็อายุมากแล้วแหละ แกอยากไปดูแลพ่อกับแม่กัน เพราะไม่มีใครดูแลพ่อกับแม่เลย ลูกสาวเรียนจบทำงานทำการแล้วก็เดี๋ยวจะให้เขา อยู่กรุงเทพ ส่วนเราก็จะ กลับมาดูแลพ่อแม่กัน ดูก่อน คิดเอาไว้มาดูก่อนว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมเดี๋ยวต้องคุยกับแฟนก่อนคุยกับลูกชายก่อน เพราะว่ารถคันนี้ก็จะ ให้ลูกชายเอาไปต่อ แล้วเราก็จะใช้คันเก่า เพราะว่าลูกชายเขาทำงาน เป็นหลักเป็นฐานแล้วไงก็เลย สองคนผัวเมียเขาก็น่าจะไหวอยู่ละ เราก็จะใช้คันเก่าที่ ใช้มาเมื่อก่อน เพราะว่ากลับไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วรายได้ก็คงจะน้อยลงนะครับแต่ว่าก็จะ พออยู่พอกินมั้ง แต่ก็ไม่น่าจะเดือดร้อนเท่าไหร่หรอกเพราะว่า น้องๆนุ่งๆก็บอกให้มานะลูกหลานแถวบ้านลองดูด้วยกัน เขาก็ ทำมาหากินอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันแหละเขาก็ค้าขายตลาดนัด น่าจะพอได้อยู่นะ คิดว่านะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปลองดูก่อน ต้องมาศึกษาดูก่อนก่อนที่จะไปอยู่จริงๆนะ ที่ไร่ที่นาก็ให้เขาเช่ามาหลายปีแล้วเราก็จะลองกลับไปทำดู ว่าปีนี้พี่เขาก็ให้มา30 กระสอบ เช่าที่นานะปีนี้เขาว่าได้ข้าวเยอะหน่อย เขาก็ให้มา30 กระสอบ เราก็รอ ถึงหน้านาปีหน้าก็ว่าจะไป ดูแลพ่อแม่ด้วย แล้วก็จะไป ทำไร่ทำนาได้ที่ไหนก็เอาเนาะต่างจังหวัด ทีนี้เราก็หมด ภาระแล้วล่ะลูกก็เรียนจบแล้ว มีนานั้นก็จบแล้ว ให้แกทำการทำงานเลย แล้วค่อยจะ ไปลงทำไปทำนากับดูแลพ่อแม่อย่างเงี้ย ก็น่าจะขึ้นขึ้นลงลงครับ เดี๋ยวต้องดูกัน วางแผนเอาไว้อยู่ ทีนี้ก็จะมีเวลาถ่ายคลิปถ่าย วิดีโอ ทำงาน YouTube เต็มที่หน่อย ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าต่างจังหวัดมันก็จะไม่มี รายได้อะไร ก็อยากจะ หันมาทางนี้ ขอผู้ติดตามเยอะๆพอได้สร้างรายได้ ซื้อ ค่าขนมค่าน้ำปูน้ำปลาหน่อย นะครับนะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ตอนนี้ก็ถึงใกล้จะถึงหน้าโรงงานแล้วครับ ชีวิต อยู่ในกรุงเทพก็ยังประมาณนี้แหละครับ เช้ามาก็ตื่นมาทำ โรงงานขับรถไปทำงาน ดึกๆเลิกงานก็เข้าบ้าน ทำงานโรงงานนะครับ มันไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองเท่าไหร่หรอก ส่วนมากก็อยู่กับการกับงาน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ